ป้าดงามบ่พี่น้องงามบ่ อื้อหือถึงผ้าไหมผ้าฝ้าย อื้อหือมีแต่ลายงามๆลายดอกไฟพี่น้องลายดอกไฟ ลายดอกไฟสีฟ้า เขาเจ้าไปใส่ฟ้อนพอดีกว่านี้เนาะเนี่ยสิงานฟ้อนบุญสัมหะเนี่ย อื้อหืออันนี้ลายช้างเอราวัณของดีเอราวัณพี่น้องผ้าไหม อื้อหืออันนี้ผ้าไหมมาแต่ได้คำนี้นะ
ของอำเภอเอราวัณเอ่อบ้านนัดกีฬาค่ะ
บ้านนัด
บ้านนัดกีฬา
บ้านนัดกีฬาอยู่ในเอราวัณนี่แหละครับ
อยู่ในเอราวัณบ้านหนองน้ำใส
เออบ้านน้องน้ำไส้พี่น้อง อื
เอราวัณ
มเพื่อนมีกลุ่มทอผ้าเหรอครับ
เป็นเรียกว่าอะไรนะ เป็น ลูกหลานของ ของบ้านหนองน้ำใสอ่ะกลุ่มทอผ้าบ้านหนองน้ำใส
อ๋อ อ๋อเป็นกลุ่มทอผ้าเหรอครับ
รุ่นอีกรุ่นหนึ่งปกติก็รุ่นแม่ๆจะเป็นบ้านหนองน้ำใสแต่อีกรุ่นหนึ่งเราก็มาทำอะค่ะสืบสาน
อืม อ๋อ อืมเป็น
สืบสานจากพ่อแม่
อืมเป็นรุ่นต่อรุ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
รักษาไว้เด๋
ครับ <laughs> มีแต่ไหมแต่ครับส่วนใหญ่เป็นไหมเหรอครับผม
ส่วนมากเป็นไหมเพราะเราเลี้ยงเองด้วย
อืม โอ้เลี้ยงเองพร้อม
อ่าเลี้ยงเองด้วย
อืมเป็นไหมบ้านที่เนาะครับผม
เป็นไหมบ้าน
อืมครับผม
ฉะนั้นเนี่ยมามาหาเรานี่ได้ไหมแท้แน่นอนของแท้
อืม อืมครับ
ฝ้ายเราก็มีไหมเราก็มี
แต่ส่วนใหญ่เป็นเป็นไหมเนาะครับเนาะ
ใช่ส่วนมากเป็นไหม
อืมส่วนใหญ่ก็เป็นผ้าถุงแหละครับผม
ถุงค่ะ
อืม
ไปตัดเอง
มีแต่ลายงามๆพ่อพี่น้อง
ตัดมาก็เดี๋ยวจะไม่ถูกใจ
เออเอาไปตัดเองเลย
ตัดเอง
มาเลือกลายแล้วก็ไปตัดเองเลย คุณนะมีแต่ลายงามๆพี่น้อง
บ่แพงเด้อ
เอออันนี้ไฟหรือไม่ครับนี่นะลายดอกไฟเนี่ย
ฝ้าย
อืม ลายดอกไฟเสบุตรสัมหะพอดีเนาะ
จ้าผืนละแปดร้อย
อืม พื้นละแปดร้อยไฟพื้นแปดร้อยพี่น้อง
แปดร้อยมาซื้อได้เลย
อืม อันนี้ไหม ไม่บอกราคาได้บอกคำไม่นะ
แต่ ราคาเริ่มต้นสองพันห้า
สองพันห้าต่อพื้นดีครับผม
ผืน
ต่อพื้นพี่น้องเริ่มต้นสองพันห้าคุณนะ คุณนะตัดเป็นสูตรก็มีคุณนะ งามจริง
ทอเองเด้อ
อืม
ลายเป็นลายเพราะๆของเราดิเนี่ย
เออสวยงามมากครับผม
เอา
สุดยอด
นายมาแล้วนายมาแล้ว
<laughs> อันนี้โบราณบ่าวไหไต้มาไล่ขึ้นฮานแล้วร้านนี้ได้เบิ่งซ้ำนี้ละบ่าวไหไต้ส่วนขึ้นฮานแล้วส่วนขึ้นฮานแล้ว คุณนะ งาน โครงการล่องเรือชมแสงสีเสียงม่านน้ำวังเหล่าพะนาวะ ให้เบิ่งภาพไม่ก่อนจักหน่อยก็บ่ได้ให้มันเว้าก่อนจักหน่อยก่อน <laughs> เบิ่งจักหน่อยก่อนเบิ่งจักหน่อยก่อนพี่พี่น้องพุ่นนะลายงามๆพุ่นลายงามๆพุ่นนะอืมพุ่นนะสุดยอดครับสุดยอดพุ่นนะ อืมงามคักงามแน่อีพ่อแม่เผยผ้าไหมเอราวัณผ้าไหมเอราวัณไทยไตเพิ่นไล่เนาะ <laughs> สวัสดีครับพี่หมู บอกให้ไต้ชวนขึ้นเวทีแล้วไปก่อน <laughs> มาละ <coughs> โอ้อยู่ฮีก็มีพออยู่ฮีก็มีอีกพุ่นนะอืมอันนี้ก็ไม่อีกร้านหนึ่ง ป๊าด อุ้ย งามใช่ปะ อันนี้มัดมัดแต่บ้านไหนครับนี่นะ
นาสมใจตำบลผาสามยอด
เออมัดแต่ผาสามยอดครับนี่นะ สุดยอดครับสุดยอดมีแต่ลายสวยๆงามๆพุ่นนะ อือหือพุ่นนะ สุดยอด ขึ้นเวทีก่อนขึ้นเวทีก่อนมาหาไตซีแรงบาวเสียไตซีดาแล้วบาวเสียไตซีดาแล้วพอดาแล้วดาแล้วพอนาพูดแล้วนาพูดแล้ว